สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ เราจะมา แต่งพระกันนะครับ แต่งขอบพระ ก็หลังจากที่เราเลี่ยมแล้ว เดี๋ยวผมจะลง คลิปดูให้อีกทีนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจในการเลี่ยมพระ นะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่เลี่ยมไปแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าลงคลิปซ้ำซ้อน อันนี้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆใหม่นะฮะที่สนใจในการเลี่ยมพระ อันนี้เป็นพระที่ผม ได้ทำขึ้นมาแล้ว ออกแบบแล้วร่างแบบแล้ว แล้วก็ทำเดินน้ำยาเรียบร้อยแล้วจะมาขัดเงา แต่ว่าจะมาแต่งห่วงก่อนนะครับ หูห่วง ขัดขอบก่อน 3 องค์นะครับ ขออนุญาตลูกค้าที่นำพระมาเสนอ เดี๋ยวไปดูนะครับ หลักการของผมก็จะแบ่งเส้น กลางก่อนนะฮะ ของห่วง ผมจะแบ่งเส้นก่อน เพราะว่าป้องกันการตะไบ กินขอบเลยแล้วมันมาแก้ไขยาก ผมก็จะแบ่งก่อน แล้วก็จะตะไบ ไปเรื่อยๆครับ กันเราเพลิน ตะไบเพลินแล้วกินขอบ นะครับ เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่สนใจในการเลี่ยมพระนะครับ ก็จะ แบ่งกึ่งกลางก่อน ประมาณนี้ครับ แบ่งกึ่งกลาง ซ้ายขวาให้เท่ากันนะครับ สำหรับผมนะผมก็จะเน้นในการแต่ง หูห่วงก่อนนะครับ เพราะว่า ขอบข้างนี่ถ้าเกิดเราตะไบเล็กไปแล้ว หูห่วงใหญ่กว่า มันก็ไม่ balance กัน ใช้ตะไบเนี่ยครับ ซื้อมือสองมาจากเพื่อนๆออนไลน์ เพื่อนๆสมาชิกใน Facebook ครับ สมาคมเลี่ยมพระเหมือนกัน กฎไม่มีตายตัวนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจในการเล่นพระครับ ไม่ช้าไม่เร็วเกินไป สำหรับเพื่อนๆที่ถนัด แต่งขอบข้างก่อนก็แต่งขอบข้าง แต่งห่วงก่อนก็แต่งห่วง ไม่มีตายตัวครับ นะครับมันก็จะกินประมาณนี้ครับ แบ่งครึ่ง ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะนำเสนอการเดินน้ำยานะครับ อันนี้พอดี งานด่วนเพื่อนๆพอดีเป็นงานด่วนทำเสร็จแล้ว แล้วก็ มาย้อนในการ ตะไบ ขอบข้างแล้วก็ทำห่วง ความยากง่ายของการ ตะไบห่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอบข้างหรือตะไบ ห่วงขึ้นอยู่กับ ดีไซน์ของพระแต่ละองค์ พระเหลี่ยมมากเหลี่ยมน้อยก็จะถ้าพระที่มีหยักเยอะก็ จะตะไบยากหน่อย ส่วนพระอิสระแบบนี้ง่ายๆ ก็จะง่ายหน่อยครับ มุมไม่เยอะมากเท่าไหร่ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ นี่ครับผมก็จะแต่งขอบ หัวบัวนะครับ ทรงกลม ก็ให้เข้ามาประมาณเส้นนะครับ กึ่งกลางของเส้นซ้ายขวาไป ให้ balance กันให้องค์นูน ให้มีความนูนความเว้าเท่ากัน นะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนรูห่วงผมจะใช้ดอกประมาณ 2.1 2.5 นะครับ 2.5 แล้วก็ ผมจะมา เจาะซ้ำอีกทีด้วยดอก นี่ครับ เพื่อจะคว้านให้มันใหญ่ขึ้นมานิดนึง เพื่อจะให้ห่วงมีอิสระในการกลิ้งไปกลิ้งมาได้ ก็ประมาณพื้นๆอย่างนี้ก่อนนะครับ แนว ทาง ตะไบห่วง คลิปนี้อาจจะซ้ำกับเพื่อนๆที่เคยนำเสนอแล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย ส่วนเพื่อนๆที่ กำลังจะสนใจในการเลี่ยมพระก็ นำเป็นแนวทางครับ ผมจะไปอย่างช้าๆไม่รีบมาก ดูไปเรื่อยๆครับ นะครับ คร่าวๆก่อนนะครับ ในการตะไบ ห่วงกลมซ้ายขวาให้มัน เข้ามาจดกึ่งกลางที่เราแบ่ง balance ไว้ เส้น balance ไว้ ไม่ต้องเป็นห่วงเส้นพวกนี้นะครับ เดี๋ยวมัน ปัดเงามันก็จะหายไปเอง ทีนี้ก็จะมาดู center ระหว่างขอบข้างนะครับ ซ้ายขวาให้มันพลิกแพลงให้มันเท่ากัน ตะไบ สูงต่ำมันเท่า เพราะเราเลื่อยมาแล้วเราอาจจะกินซ้ายกินขวาไม่เท่ากัน แล้วก็จะลบรอยไปเรื่อยด้วยครับ ก็จะมา เก็บ งานรอบนึงก่อน แต่งไปก็ดูไปนะครับ อันนี้ผมใช้ยางใน รถจักรยานยนต์นะครับ มาแปะไม้อัดอีกที ป้องกันเป็นรอยครับ ไม่งั้นก็จะต้องเอากระดาษกาวแปะไม่ให้หน้าหลังเป็นรอย เพราะเวลาเป็นรอยเยอะรอยลึกแล้วมา มันก็ปัดเงาแก้ได้อยู่ครับ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาอีก ง่ายๆครับเพื่อนทำไปเรื่อยๆครับ แต่งไปดูไป สบายคอไปก็ดูไปว่ามันกินมากกินน้อยแค่ไหนให้มันเท่ากัน นะครับมอง พลิกข้างซ้ายขวาให้เท่ากันนะครับ การดันนูนของพระนี่ผมก็จะดันนูนด้วยแอร์ปั๊มนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ ดันนูนด้วยการลนไฟปิ้งไฟไปมาครับ เพราะว่า ป้องกันกระจกลั่นร้าวหรือว่าเรา control ไฟไม่ดีเดี๋ยว แตกเป็นฟองอากาศแล้วต้องมาแก้พระอีก อันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะส่งให้ดูนะครับ จะสาธิตการดันนูนด้วยแอร์ปั๊มอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ผม รวบรัดขั้นตอนมาในการ แต่งพระก่อนเลยครับ ขัดขอบข้างแล้วก็แต่งหูห่วง เพื่อนๆท่านใดที่สนใจเลี่ยมพระนะครับ กำลังจะหา อาชีพให้ตัวเองไม่ว่าจะเป็นงานเสริมหรือว่างานหลัก หรือวัยเกษียณแล้วต้องการจะทำอะไรก็มันไม่สายเกินไปครับ ทุกอย่างเรียนรู้ได้ ตัวผมเองก็เรียนรู้ กับ เทคนิคของเพื่อนๆใน โซเชียลเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube แล้วก็มาดัดแปลงมาทำของตัวเองใช้ก่อน เสร็จแล้วก็รับงาน เพื่อนๆในราคาเริ่มต้นที่ 30 บาท 50 บาท พอเราเริ่มทำสวยขึ้น เราก็ อัพราคาขึ้นมาอีก ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วผมก็จะมาเก็บขอบข้าง รอยตะไบอีกทีด้วย ใบมีดนะครับ เป็นใบมีด ตัดได้ฮะ ใบมีดตัดได้แล้วมาหักครึ่ง นะครับ เป็นใบมีดประมาณนี้แล้วมาหักครึ่งเอา จะได้ถนัด ผมก็จะนำมาขูด ขอบข้างลบรอยตะไบ ที่มันกินลึก เป็นคลื่นไม่เท่ากัน ตามความถนัดของเพื่อนเลยครับ บางท่านก็ใช้ใบเลื่อย ขอบข้างใบเลื่อย บางท่านก็ใช้ ใบคัตเตอร์ บางท่านก็ใช้กระดาษทรายเลย ซอกห่วงครับเพื่อนๆ ซอกห่วงตะไบเข้าไปไม่ถึงแล้วก็เก็บหน่อยหนึ่ง เก็บซอกหน่อยครับ เดี๋ยวเราจะเก็บด้วยกระดาษทรายอีกทีนะครับ กระดาษทรายผมก็จะใช้360นะครับ เบอร์360แล้วก็800แล้วก็1,000ก็ตามขนาดมันเรื่อยๆ เพื่อนๆ นะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ผมก็นำมาฉีกแบ่งนะเบอร์360ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ใช้ขอบข้างของตะไบ นะครับทำ ลบ รอยขูด รอย ตะไบ ลึก ตะไบตื้น ตะไบที่ออกน้ำหนักไม่เท่ากัน ก็ขัดกระดาษทรายอีกทีเพื่อ ให้มันกลมกลืนสวยงามเวลาปัดเงาแล้วมันจะได้ ง่าย รวดเร็ว นะครับ360ยังไม่ได้เลย ทำไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะหายไป เสร็จแล้วจะมาเก็บอีกทีเบอร์800แล้วก็เบอร์1,000ผมพูดอาจจะไม่เก่งนะครับเพื่อนๆติดขัดบ้างก็ต้องขอประทานอภัยด้วยเพราะว่า เป็นคลิปครั้งแรกที่ลงทำมาหลายองค์แล้ว หลายร้อยองค์แล้วแต่ก็ไม่เคย ที่จะมาลง YouTube ให้เพื่อนๆแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ รับชม งานสายฝุ่นครับเพื่อนๆ ก็เซฟตัวเองด้วยใส่แมส นะครับ แล้วก็ระวัง ไม่ว่าจะเป็นเลื่อย ใบเลื่อย ฉลุหรือว่า ตะไบ มีโอกาส เข้าเนื้อได้ตลอดเวลาครับเพื่อนๆ ต้องระวัง ส่วนขอบข้างหูห่วงนะครับ ก็ ใช้เล็กๆเนี้ยฮะเข้าไป สไลด์เข้าไป ถูๆไถๆเข้าไป ทำไปดูไปครับ เสร็จแล้วผมจะตามด้วยกระดาษทรายเบอร์ 800 แล้วก็เบอร์ 1000 อีกทีนะครับเพื่อนๆ เบอร์ 800 แล้วก็เบอร์ 1000 นี่ครับเบอร์ 800 เป็นเศษของเบอร์ 800ต้องใช้เวลานะครับ พระ ของลูกค้าแต่ละท่านทำไปด้วยความระมัดระวังด้วย แล้วก็เราก็ต้อง ความยากง่ายอยู่ที่ขนาดขององค์พระ ยิ่งเล็กมากก็ยิ่งทำยาก ยิ่งอยากเยอะ ก็ยิ่งทำยาก การเข้ามุมการขัด ไม่ว่าจะเป็นการฉลุออกมาแล้วลงกระดาษทรายแล้วก็ไปปัดเงาอีกที ยิ่งพระที่มีรอยหยักเยอะก็ยิ่งจะยาก ก็ต้องใช้เวลา ใจเย็นนิดนึง นะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมาตามด้วยกระดาษทรายเบอร์พัน เบอร์ 1000 นะครับ สูญหายไปตัวหนึ่งเบอร์ 1000 ขอเก็บ รอยตะไบนะครับ รอยหนวดแมวเล็กๆน้อยๆเป็นรอยตะไบขึ้นเล็กๆ ทีนี้มันก็จะง่ายต่อการปัดเงา ปัดเงาได้ไว แล้วก็จะใส แต่ก็จะต้องใช้เวลาในการ ขัดกระดาษทรายนิดนึง อดทนครับเพื่อนๆ งานฝีมือ ผมก็จะมีกระดาษทรายน้ำ กระดาษทรายฟองน้ำอีก เก็บงานอีกสักหน่อยหนึ่ง กระดาษทรายอย่างเงี้ยเพื่อนๆ มีขายตามร้าน เลี่ยมพระนะครับเพื่อน เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ใน Facebook ครับ ของเพื่อนๆสมาชิกที่ว่าลงขายนะครับ ในชมรม อาจารย์หลายท่านนำขายอยู่ใน Facebook ก็มีนะครับ ขัดอย่างนี้แล้วเราจะเห็นความใสขึ้นมาอีกนิดนึง ก่อนที่เราจะไปปัดเงาจริง นะครับ ใช้ขอบมุมข้างๆ ทะแยง ขัดเข้าไป นี่ครับเพื่อนๆ จะเห็นความใสขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่ง ส่วน หัวบัวกลมนี่ครับ ผมก็จะระเบิดด้วยดอก เจาะแบบนี้อีกสักหน่อยนะครับ เพื่อเวลาใส่ห่วงแล้วจะได้ กิ้งไปกิ้งมาเป็นอิสระครับ นี่ครับเพื่อนๆประมาณนี้ครับในการ ขัดแต่งหัวบัวเป็นทรงกลมนะครับ แล้วก็ตะไบขอบข้าง บนล่างซ้ายขวา ให้ balance กันนะครับให้กลมกลืนกัน นะครับ อีก2องค์ก็จะทำแบบเดียวกันนะครับเพื่อนๆแล้วผมก็ เดี๋ยวต่อไปไปดูคลิปการปัดเงานะครับ อีก2องค์นะครับเดี๋ยวรอทำแบบนี้เหมือนกันนะครับ